ไปบอกเขาดิ
สับเลย
สี่
สี่ก่อนแล้วค่อยแบ่ง
แต่ตรงกลางมันจะมีปัญหา นิดหน่อยโอ้โหพอดีตรงกลางเลย
กลายเป็นชื่อน้องโทกับน้องโม
แล้วก็แล้วก็เฉียงอีกข้างเอ้ยตรงอ่ะ
อ่ะ
เอาเลย
เออ
ลำบากขนาด
ไม่ประเด็นเค้กมันเละๆป่ะเนี่ย
ไม่เละมันเป็นเนื้อ
ออกได้มั้ง
อ๋อมัน
ไม่เป็นไรแล้ว
น่ากินจังเลย
ประชดวะเนี่ย
ไม่ได้สับหมู
ต้องหมดจะสับแล้วแหละ
จะสับหมู
เป็นพี่ชายที่รักน้องมาก
เออ
แล้วก็อย่างนี้แค่นั้น
เอาอันนี้ออกดีกว่าปะ
เออคือคือบอก
อ่ะเอามาใส่นี้
เออ ไม่มีใครฟัง
ไม่มีใครโทคนตัดอะไม่ฟัง
โอ้โห
พระโบ
แกจะลุ้นอะไรลักหนาเนี่ย
ปวดมือ
ลุ้นนะ
Coffee Bean by ดาว by ดาว
อ่า เห็นไหม
by ลาว
วันวันหลังต้องไปขอสปอนเซอร์เขานะเนี่ย
ทำไมน้องบูม
บูม
น้องบูม
อันนี้
ไหลมาก
ตรงนั้น
หมดแล้วจริง
ต้องหาช้อนแล้วแหละ เขาบอกพี่ไม่ได้แข่งแล้วเชฟกระทะเหล็กหรือทีวีแชมเปี้ยน
ไม่ต้องอีกเครื่องแค่แต่ภาพลักษณ์
ไม่ได้พอแล้วพอแล้วแบ่งกันกินเอา
ถามว่าตอนดึงออกมาจะดึงยังไง
แต่ชิ้นมันใหญ่มาก
นี่ดูถูก
นี่นี่
โอ้หนึ่งชิ้น
โอ้โห อย่าให้ล่วงนะ
ล่วง
นี่
พอดึงออกปุ๊บ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนา โอเค
ชิ้นต่อไป
อยู่ข้างหลังนะเละเลย
โอ้โหยกไปไหม
เอาให้ครบครบทุกชิ้นก่อน
แต่ดูพื้นที่จะไม่พอ โอ้ยเสียวมากนะนะ
ต้องแบ่ง
อ่ะอ่ะ เอาแบมแบมช่วยแบมช่วย
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
แบบแบ่งแบ่ง สามสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
นี่สวย
ไข่เราไข่เราจานของนั้นมา จานเปล่าไข่ เอาให้น้องไปเลย
เอาให้น้องไปเลย
ออยให้น้อง
แจกน้องไปเลยแจกน้องไปเลย
อะไรอะไรแจกน้องจานหรือเค้ก
แล้วก็แชร์
แกดูชิ้นนั้นสิ
หนึ่งต่อสี่
ชิ้นนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ
โทโมเอาสตรอเบอรี่
โอเค
มันหล่นมาจากอันนี้
อันนี้พี่เคน
คือทุกคนรู้กัน
จริงๆกินไปเยอะแล้วนะแต่ว่าแบบข้าวมันเยอะจริงๆ
เหมือนเหมือนไม่รู้ไม่รู้
ข้าวมัน
ให้โท
อันนี้ต้องทดสอบขั้นรุนแรงเลย
ไม่ใช่ให้โทโมยกยกไป
เหลือไว้โทโมกินด้วยนะ เหลืออยู่แล้วแหละ เหรอ เราล่ะ เราล่ะ
เหลือสองชิ้นให้เราชิ้นหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ไม่รอด รอดขึ้นแน่เฮ้ย
อาชีพเก่าอาชีพ พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอพอ
สนุกซะแล้ว อ่าเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟ
มันโต๊ะละจานไงโต๊ะละจาน นี่เหมือนต้องมีซับไตเติลอยู่ตรงนี้ เออซับอังกฤษซับอังกฤษเป็นไงวะไม่รู้จักซับไตเติลซับอังกฤษ ซับอิง กินตรงนี้เลย
อันนี้แบ่งใครดี
อันเดียวพอ